ก่อนเริ่มประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติ ประธานสปช นายเทียนฉายกีรนันท์นำสมาชิกถ่ายรูปหมู่ร่วมกันเป็นครั้งแรก และได้ประชุมตั้งกรรมาธิการวิสามัญ สิบแปด คณะ ก่อนแยกย้ายไปเลือกประธาน ซึ่งหลายคณะแข่งขันสูง โดยเฉพาะกรรมาธิการปฏิรูปการเมือง พลังงาน แรงงาน ค่านิยมศิลปวัฒนธรรม ด้านการเมืองเป็นการแข่งขันระหว่างนายสมบัติธำรงธัญวงศ์และนายชัยชิดชอบ ที่สุดนายสมบัติเฉือนชนะไป หนึ่ง คะแนน อยู่ที่ สิบสาม ต่อ สิบสอง คะแนน ด้านพลังงานแข่งขันกันระหว่างนายทองฉัตร หงส์ระดาลม และนายอลงกรณ์พลบุตร ปรากฏว่านายทองฉัตรได้รับเลือก ขณะที่กรรมาธิการปฏิรูปแรงงานมีคู่แข่งคือพลโทเดชาปุญญบาล กับนายประสานมฤคพิทักษ์ ที่สุดพลโทเดชาได้รับเลือก ด้านค่านิยมศิลปวัฒนธรรม ชิงกันระหว่างนางตรึงใจบุรณสมภพและนายนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ที่ประชุมเลือกนายนวรัตน์เป็นประธาน ขณะที่กรรมาธิการหลายคณะเป็นไปตามคาด อาทิ นายเสรีสุวรรณภานนท์ประธานด้านกฎหมาย นายพงษ์พยมวาสภูติ ประธานด้านการปกครองส่วนท้องถิ่น นายสมชัยฤชุพันธ์ด้านปฏิรูปเศรษฐกิจการเงินและการคลัง ประธานกรรมาธิการปฏิรูปการเกษตร นายเกริกไกรจิรแพทย์ ด้านปฏิรูปทรัพยากรธรรมชาติ นายปราโมทไม้กลัด นายจุมพลรอดคำดี ประธานปฏิรูปสื่อสารมวลชน นายประมวลสุธีวงศ์ ประธานปฏิรูปและปราบปรามการทุจริต พลเอกยุทธศักดิ์สสิประภา ประธานปฏิรูปการกีฬา และนางสาวสารีอ๋องสมหวัง ประธานปฏิรูปการคุ้มครองผู้บริโภค ทั้งนี้กรรมาธิการจะปฏิบัติงานทันที โดยมองโครงสร้างการปฏิรูป รวมถึงกฎหมายที่เร่งด่วน ซึ่งจะมองผลระยะยาว ยี่สิบ ปี พร้อมเปิดเวทีสาธารณะ รับฟังความเห็นจากประชาชน และทุกภาคส่วน เพื่อนำมากำหนดกรอบแนวทางปฏิรูปประเทศต่อไป